พลอยใสเพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันเช่นเคยที่ช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิว ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้พลอยใสด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปใหม่ๆรถสวยๆนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองนะคะ สภาพดีไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำราคาถูกผ่อนสบายแถมได้รถสวยนี่เลยนะคะ วันนี้พลอยใสอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครนะคะ มาแนะนำนะคะ มานำเสนอนะคะ Toyota Vios 1.5e ปี 2008 ต้องบอกเลยว่าเป็นรถปี 2008 ที่เลขไมล์น้อยมากๆนะคะ ระยะทางการใช้งานนะคะ วิ่งไปแค่ 149,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เทียบกับราคาเทียบกับปีรถแล้วนะคะ ถือว่าคันนี้ใช้งานมาน้อยมาก เจ้าของเดิมดูแลรักษาเป็นอย่างดีสภาพรถคือใหม่มาก ไฟไม่มีเหลืองเลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงอีกด้วยนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคา 199,000 ผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้รายได้ 10,000 บาทก็ออกได้นะคะ รายได้ 10,000 บาทก็ออกได้ ผ่อนเริ่มต้น 4,000 เบาๆ แถมได้รถสวยได้รถสภาพดี แล้วก็ได้รถใช้งานอีกด้วยนะคะ ใครที่กำลังรออยู่ต้องบอกเลยว่าคันนี้มีสีนี้ด้วยนะคะ มีสีนี้เข้ามาแค่คันเดียว สีน้ำเงินสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วตอนนี้นะคะใครที่มีเครดิตดีนะคะ ได้รับโปรขับฟรี 90 วันไปเลยนะคะ อย่าลืมนะเรามีโปรนี้อยู่ ถ้าใครรอโปรนี้นะคะ ก็รีบโทรเข้ามาหาพลอยใสเลยนะคะ คันนี้มีคันเดียวด้วย ไม่รอช้าเราไปดูรายละเอียดตัวรถไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับกระจังหน้านะคะ ลูกค้ากระจังหน้าเป็นโครเมียม1เส้นนะคะ ตัดด้วยรวงผึ้งที่เป็นสีดำแล้วก็โลโก้สัญลักษณ์แบรนด์หลักตรงกลางนั่นเอง มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน 3 ขอไข่ลอลิง 5673 กรุงเทพมหานคร ก็จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้ได้เป็นเลขนี้ไปเลยนะคะ สำหรับไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแท้เดิมโรงงานไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ก็ไม่เหลืองเท่าไหร่นะคะ สภาพอยู่ในสภาพที่ถือว่าดีเลย ที่สำคัญมาพร้อมกับไฟตัดหมอก1คู่ล่างด้วยนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ส่วนกระจังด้านล่างนะคะ ตัวระบายความร้อนเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถได้สวยงามมากๆเลย ตัวรถนะคะไม่เคยกลับสี ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยตีลังกา ไม่เคยตัดต่อตัวรถอย่างแน่นอน สภาพนะคะ ผิวพรรณด้านข้างต้องบอกเลยว่าเนียนกริบนะคะ แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยที่สำคัญไม่มีรอยหลักยิ้มแก้มบุ๋มด้วย มาดูในส่วนของตัวล้อกันดีกว่านะคะ ตัวล้อนะคะก็ได้มาเป็นล้อแม็กเดิมๆโรงงานเลย หัวน็อตซีรูสภาพแม็กนะคะ แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยด้วยซ้ำนี่พี่ๆดูได้เลย ยางนะคะได้เป็นยางปี 2018 นะคะ เป็นยาง Bridgestone นะคะ แต่สภาพดอกยางต้องบอกเลยว่าแน่นๆ เพราะว่ารถคันนี้ไม่ค่อยผ่านการใช้งานมาสักเท่าไหร่นะคะ ภายในซุ้มล้ออะไหล่แท้เดิมทุกชิ้นส่วนนะคะ ไม่มีการงัดแงะใด ๆ ขึ้นมาด้านข้างตัวรถเลยนะคะ มีกระจกมองข้างที่มีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกเรียบร้อยนี่เลย เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัวกระจกรถนะคะ ก็เป็นกระจกแท้เดิมโรงงานเลยสำหรับใครนะคะที่ติดต่อเข้ามาเดี๋ยวพลอยใส่แถมฟิล์มให้ด้วยนะคะ รอบคันเลยนะคะ ติดฟิล์มให้ด้วยไปเลยรอบคันนะคะ เท่านั้นไม่พอนะคะ แถมบริการฉุกเฉิน บนท้องถนน 24 ชั่วโมงนะคะ ตลอดระยะเวลา 1 ปีแถมกันให้ไปเลยนะคะ ต่อมาเลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายสวยงาม ตกแต่งไฟทับทิมด้านล่าง โลโก้มาครบชัดเจนนะคะ ไฟท้าย LED นะคะ ไฟท้ายแท้เดิม ไฟท้ายหลอดไส้นะคะ ก็ นี่เลยสภาพสวยกริบจริงๆ เดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่า เมื่อกี้พูดของแถมยังไม่จบนะคะ ก็คือ อะไรอีกนะคะ เมื่อกี้อะไรไปแล้ว บริการฉุกเฉินแถมฟิล์มไปแล้วนะคะ ก็ ไม่พลาดเลยนะคะสำหรับพรบภาษีพลอยใสแถมให้อีกด้วย เปิดมาดูด้านในเลยนะคะ ภายในคันนี้นะคะเป็นสีเบจ สีครีมนะคะ ตัดกับสีดำนิดหน่อยนะคะ แผงประตูนะคะ ต้องบอกเลยว่าใหม่มากนะคะ สภาพคือดีมากๆเลย สวิตช์ควบคุมช่องเก็บของต่างๆนะคะ มีให้ครบ เข้ามาดูด้านในกันเลยนะคะ ได้มาเป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ แบบนี้เลยคอนโซลนะคะ หน้าจอเรือนไมล์เขาจะออกแบบมาอยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะ ก็ช่วยในการขับ เวลาขับ รถนะคะ เวลาใช้งานก็สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ หน้าจอชุดเครื่องเสียงมีมาให้นะคะ เสียบแผ่นซีดีได้ ตัวแอร์ระบบแอร์อนาล็อกนะคะ ลงมาก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนั่นเองนี่เลย สำหรับเบาะนะคะคันนี้ได้มาเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ซึ่งตัวเบาะไม่ขาดไม่ยับเลยนะคะ ไม่ขาดไม่ช้ำนะคะ เบาะสภาพดีๆ สภาพใหม่ๆเลย พี่ๆดูเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เปิดถังน้ำมันแล้วก็เปิดฝาท้ายนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูฝาท้าย ฝากระโปรงเปิดตรงไหน เปิดตรงนี้เลยนี่ ปึ๊บดึงออกมาได้เลยอย่างนี้นะคะ มาดูพื้นที่นั่งโดยสารด้านหลังกันนะคะ เจ้าตัว Vios นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่ารถของเขานะคะ เน้นกระทัดรัดไปไหนมาไหนง่ายสะดวกสบายนะคะ แต่ถามว่าออปชั่นเขามีมาให้เยอะไหมนะคะ ก็พอสมควรเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เน้นใช้งานมากกว่า นะคะ อันนี้พลอยใสก็ เป็นตัวเลือกให้นะคะ มีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้ให้ที่เกี่ยวของอเนกประสงค์ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำด้านหลังอยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะ ความอำนวยนะคะ สะดวกสบายนะคะ ถือว่าไม่แย่เลยนะคะ แล้วก็รูปทรงนะคะ กระทัดรัดเวลาไปไหนมาไหนนะคะ ก็ง่ายสบายๆเลย เหมาะสำหรับคนตัวเล็กๆนะคะ ผู้หญิงขับคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำเลยนะคะ ผ่อนสบายๆไม่ต้องผ่อนแพงมากเนาะ มาดูพื้นที่เลยนะคะ พื้นที่เก็บของด้านหลังนะคะ เก็บได้เยอะพอสมควร แล้วก็ด้านล่างก็จะมีที่สำหรับเก็บยางอะไหล่สำรองถุงเครื่องมือแล้วก็ชุดแม่แรงนะคะ เขาจะมีให้ตรงนี้เลย สภาพกว้างขวางนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฝาท้ายนะคะ ก็เป็นฝาแท้เดิมโรงงานนะคะ ไม่มีการไขไม่มีการงัดแงะใดๆทั้งสิ้นเลยนะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะคะ ตัวเครื่องตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง VVTi นั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่อง VVTi นะคะ ซึ่งตัวเครื่องของเขาไม่มีน้ำมันไม่มีเยิ้มนะคะ สภาพนี่คือใหม่เอี่ยมเลย รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ลูกค้าเรียงสวยๆเหมือนเดิมนะคะคานด้านหน้าไม่บิดไม่เบี้ยว ไม่คดไม่งอนะคะ เพราะว่ารถเราไม่เคยประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักมาแน่นอน ฝากระโปรงหน้านะคะ ก็เป็นฝากระโปรงหน้าแท้เดิมเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนหรือเคลมมารอยเม็ดอาร์คทุกจุดหัวน็อตนะคะ โลโก้โตโยต้าชัดเจน ป้ายมอกมีครบนะคะ สภาพนี้คือครบเลยนะคะ ตัวเครื่องไม่มีปัญหาแน่นอน เพราะว่าเราเน้นใช้งานนะคะ เป็นเครื่องเดิมนะคะ ทางบริษัทเพชรยนต์เราจะไม่รับชุด จะไม่รับรถที่ตัดต่อหรือตัดแต่งเครื่องยนต์มาอย่างแน่นอน อันนี้พี่ๆมั่นใจในส่วนของตัวรถได้เลยนะคะ ว่าเป็นรถคัดเกรด A ทุกคันแน่นอนนะคะ ไม่มี B E B C อะไรไม่มีแน่นอนนะคะ ไม่มีการย้อมแมวขายลูกค้านะคะ ราคานะคะ มีสคบตรวจสอบตลอดเวลา ซึ่งราคาตรงไปตรงมาต่อลูกค้าแน่นอนนะคะ ไม่มีการบวกราคาใด ๆ เข้าไปในตัวรถ อันนี้พี่ๆก็สามารถมั่นใจและรับประกันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ราคา 199,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 ถ้าหากพี่ๆท่านไหนสนใจรีบติดต่อเข้ามาหาพลอยใสที่เบอร์ 0811564065 ได้เลยนะคะ มีคันเดียวสีนี้มีเข้ามาใหม่ มีเพียงคันเดียวเท่านั้น ถ้าใครกำลังเล็งอยู่กำลังมองหาอยู่นะคะ ถ้าโทรมาไม่ผิดหวังคิดไม่ผิดแน่นอนสำหรับวันนี้พลอยใสต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ